ถ้าพี่น้องจำได้ว่าในช่วงที่ลูกสาวตระกูลชินขึ้นมาครองอำนาจ ตอนนั้นมันจะเอาพื้นที่ทางทะเลมาแบ่งกันใช่ไหมแบ่งผลประโยชน์ที่เกาะกูดใช่ไหมผมไปเกาะกูดมาแล้ว ผมไปเหยียบเกาะกูด ผมนั่งเรือไปกลางทะเลตำแหน่งที่ฮุนเซนฮุนมาเน็ตบอกว่ามันเป็นพื้นที่เขาผมนั่งเรือไปพื้นที่ทะเลตรงนั้น ผมให้พี่น้องในพื้นที่เกาะกูดช่วยพาให้ผมชี้ดูซิว่ายอดเขาสูงสูงของเกาะกูดที่มีการแบ่งปักหลักเพื่อเป็นแนวเพื่อยึดแบ่งเขตทางบกผมไปมาหมดแล้วณนั้นผมจำได้พวกเรามาช่วยกันต่อต้านเราล่ารายชื่อเป็นแสนชื่อในการคัดค้านที่จะเอาพื้นที่ทางทะเลไปแบ่งปันผลประโยชน์ของสองตระกูลใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นแล้วประชาชนสังเกตดูเอาจริงเมื่อไหร่ไอ้พวกนี้ก็กลัวนะมันก็เริ่มไม่ค่อยกล้าแล้วเริ่มก็เงียบและซาซาลงไปเพราะแต่เดิมมันจะตั้งคณะกรรมการเรื่องคณะกรรมการ เจ บี ซี มาเจรจาขุดน้ำมันกลางทะเลแต่หลังจากที่ประชาชนบอกว่าเฮ้ยถ้ามันขุดเมื่อไหร่นะเขมรยึดแผ่นดินทางทะเลเลยนะเราไม่ได้นะแล้วเรื่องนี้ก็เงียบไปหลังจากนั้นผ่านมาเรื่อยๆเฮ้ยอยู่ๆมาเกิดปัญหาพื้นที่ทางบกละมันทำอะไรเกิดขึ้นมาได้ล่ะถ้าเป็นน้องท้าความเอาตั้งแต่สักเดือนมีนาที่ผ่านมาปราสาทตาเมืองธมอยู่ที่พนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เฮ้ยทำไมพวกเขมรมันประกาศว่ามันเป็นแผ่นดินเขมรเพราะเราก็รู้สึกว่าตั้งแต่เกิดมาได้ยินชื่อตาเมืองธมแล้วใช่ไหมเพราะว่ากรมศิลปากรได้ประกาศปราสาทตาเมืองธมใช้คำว่าเป็นพื้นที่อนุรักษ์ของศิลปากรตั้งแต่พอศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดตั้งแต่เขมรยังไม่เป็นเอกราชจากฝรั่งเศสเลยเราประกาศเป็นพื้นที่ที่เป็นเป็นพื้นที่เขาเรียกอนุรักษ์ทางวัฒนธรรมภาษาทางศิลปากรของกรมศิลปากรถ้าอยู่ๆเขมรมาบอกว่าตาเมืองธมจะเป็นของตัวเองแล้วสุดท้ายก็ไปถึงนั่นแหละปราสาทตาควายแล้วปราสาทตาเมืองโต๊ะแล้วอยู่ๆมาเอาช่องบกเพราะให้พี่น้องรู้จักสี่พื้นที่นะอันนี้มันเป็นข้อมูลทางวิชาการนิดหนึ่งคือพื้นที่ชายแดนไทยเขมรประมาณสองร้อยกิโลเมตรขณะนี้เกิดความขัดแย้งที่เขมรมันบอกว่าจะเป็นของมันสี่จุดใหญ่ๆปราสาทตาเมืองธมซึ่งเราเห็นอยู่แล้วมันเป็นของไทยพูดตรงๆนะสมเด็จพระเทพท่านก็ยังเคยเสด็จเลยกรมศิลปากรก็ประกาศขึ้นเป็นพื้นที่มรดกของไทยอ่ะตั้งแต่สองสี่เจ็ดแปดแล้วอยู่ๆเขมรจะมาเอาตาเมืองโต๊ะอยู่ๆเขมรจะเอาปราสาทตาควายแล้วไปมาเขมรจะเอาช่องบกสามปราสาทนี้อยู่ที่สุรินทร์มันมีจังหวัดอุบลจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์ศรีสะเกษสระแก้วแล้วก็มันจะเอาสี่พื้นที่สามพื้นที่เมื่อกี้ผมคุยพี่น้องฟังแล้วคือสามปราสาทและอีกหนึ่งพื้นที่ที่เป็นปัญหาความขัดแย้งที่สะท้อนความอ่อนแอของรัฐบาลอุ๊งอิ๊งนั่นคือช่องบกครับพี่น้องครับให้พี่น้องนึกภาพอำเภอเชียงยืนจังหวัดอุบลราชธานีแถวพื้นที่นั้นเขาเรียกว่าช่องบกช่องบกจะมีจุดที่เรียกว่าสามเหลี่ยมมรกตมันก็เป็นการตั้งชื่อเรียกเหมือนเรียนแบบสามเหลี่ยมทองคำสามเหลี่ยมทองคำเป็นพื้นที่แม่น้ำนะ ที่เป็นพื้นที่ไทยเป็นพื้นที่ลาวเป็นพื้นที่พม่าแต่ถ้าสามเหลี่ยมมรกตเป็นพื้นที่ไทย ลาวเขมรหรือกัมพูชามันเป็นรอยต่อของสามพื้นที่แถวๆนี้เขาเรียกว่าช่องบกและช่องบกก็จะมีศาลาอยู่ศาลาหนึ่งชื่อว่าศาลาตรีมุขหรือไตรมุขที่เป็นศาลาที่สร้างขึ้นโดยงบประมาณของไทยทหารไทยเนี่ยขนของเข้าไปสร้างแต่สร้างเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อมสามัคคีของสามประเทศคือมีอะไรก็มาพบปะกันตรงนี้แต่ทราบข่าวว่าถูกเผาไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาถ้าพูดถึงช่องบกปั้งให้พี่น้องนึกถึงคำว่าสามเหลี่ยมมรกตก็คือก็พื้นที่นะคือช่องบกอันเดียวกันแล้วมีศาลาอยู่ศาลาหนึ่งที่ใกล้ๆกันบอกคือศาลาตรีมุขงั้นเวลาเขาใช้ภาษาพูดนู่นพูดนี่พี่น้องนึกเลยมันคือที่ที่เดียวกันที่ช่องบกแต่คำคำนี้ภาษาอังกฤษเขมรมันใช้คำว่ามอมเบยพี่น้องอย่าคิดว่าผมเสลอนะเพราะผมกำลังจะโยงไปถึงความเสลอของรัฐบาลอุ้งอิงให้พี่น้องฟัง ผมเอาภาษาเขมรมาให้พี่น้องรู้จักนิดหนึ่งเพราะผมก็ต้องศึกษาเนื่องจากว่าเขมรออกแถลงการมันมีคำว่ามอมเบยใครพอรู้ภาษาอังกฤษผมสะกดให้ฟังนะ M O M มอมเบย B E I มอมเบย ผมก็งงไอ้มอมเบยมันคืออะไรผมเลยไปถามใน Chat จี พี ที ผมบอกว่าผมอยากรู้จักมอมเบยที่ ที่เขมรเรียกมันหมายถึงพื้นที่ตรงไหน Chat จี พี ที อธิบายชัดเจนเลยว่ามอมเบยที่เขมรใช้เนี่ยหมายถึงพื้นที่ช่องบกของประเทศไทยงั้นเวลาพูดช่องบกปุ๊บพูดมอมเบยถ้าเราไม่เข้าใจเฮ้ยมอมเบยมันคืออะไรเพราะคำคำนี้สำคัญมากมันอยู่ในแถลงการของรัฐบาลเขมรที่เพิ่งออกเมื่อวันที่สี่เดือนเดือนมิถุนายนช่วงเย็นเหตุเกิดมีการเผาพื้นที่เกิดขึ้นแต่สิ่งที่น่าประหลาดใจเมื่อวันที่ยี่สิบแปดตอนเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีคือเช้ามืดเรื่องนี้สำคัญแล้วนะปรากฏว่ามีการปะทะกันเกิดขึ้นระหว่างทหารไทยกับทหารเขมรผลคือทหารเขมรตายหนึ่งคนมีบาดเจ็บเห็นว่าอีกสักคนหนึ่งคนหรือสองคนเมื่อเกิดการปะทะตรงนี้ตามข่าวที่เกิดขึ้นสื่อรายงานชัดเจนว่าเขมรรุกเข้ามาในแผ่นดินไทยสองร้อยเมตรสื่อบางสำนักอาจจะใช้ว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเพราะว่าเวลาเราคาดการณ์ด้วยสายตาเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรกับสองร้อยเมตรมันไม่ต่างกันแต่อย่างน้อยๆมันเข้ามาในประเทศไทยใช่ไหม ถ้ามันเข้ามาในประเทศไทยเราชอบพูดอยู่เสมอว่าแม้แต่ตารางนิ้วเดียวเราก็ไม่ยอมใช่ไหม แล้วสองร้อยเมตรจะไปยอมเหรอ ยอมไหม ปัญหาอยู่อย่างนี้เองว่าคือความจริงแล้วเมื่อมันเกิดเรื่องเหล่านี้ตัวนายภูมิธรรมเองไปลงพื้นที่เมื่อวานนายภูมิธรรมกลับบอกว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็น no man's land ผมขอด่าหน่อยนะ no man land พ่อมึงนี่ครับ มันเป็นของประเทศไทย ไม่ใช่ของคนอื่นไม่ใช่ของเขมรแผ่นดินนี้เป็นของประเทศไทยไม่ใช่ของพ่อมึง ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากคนระดับเป็นรองนายกรัฐมนตรีพูดถึงพื้นที่อ่ะถ้าจะพูดแบบลดลงมาหน่อยเราผมถือว่าพื้นที่ทับซ้อนที่แย่งกันมันพอฟังได้ถูกไหมอ่ามึงอ้างเป็นของมึงกูอ้างเป็นของกูเป็นพื้นที่ทับซ้อนก็พอเข้าใจได้แต่ถ้ามึงบอก no man land นี่ไปเปิดพี่น้อยไปเปิดใน Chat จี พี ที เลยนะ no man land หมายถึงว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่มีใครครอบครองนะไม่ให้ใครไปอยู่เลยนะเขมรบอกเป็นของมันนะเราก็บอกเป็นของเรางั้นพื้นที่นั้นมันต้องเป็นของประเทศไทยเท่านั้นเพราะถ้า no man land ให้พี่น้องนึกถึงเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เกาหลีเหนือเกาหลีใต้จะมีเส้นรุ้งอยู่เส้นหนึ่งและไม่ให้ใครไปอยู่ตรงนั้นเลยใครเข้าไปอยู่เนี่ยมีปัญหาตายไม่รู้เพราะเขาเรียก no man land จริงๆเป็นพื้นที่ไม่ให้มีการมาปะทะกันของคนสองฝ่ายแต่ของเราเนี่ยเขมรมันเคลมเลยนะเป็นของมันแน่นอนเราก็ต้องเคลมที่ว่าเป็นของเราคำถามถามว่าทำไมรัฐบาลชุดนี้ไม่กล้าประกาศว่าพื้นที่สองร้อยเมตรที่เขมรลุกเข้ามาเป็นของประเทศไทยเท่านั้นเราต้องถามกลับว่าเฮ้ยทำไมไม่กล้าเคลมล่ะทำไมที่เขมรมันบอกเป็นของเขมรแต่ของเรากลับไม่กล้าพูดว่าเป็นของประเทศไทยบอกได้แค่ว่าเป็น no man land no man land พ่อมึงสิครับ หรือจะให้พูดแรงๆ no man land พ่อฮุนเซนสิครับ